ดีค่ะชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุดินหมดเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูว่าพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังทุกการสนับสนุนให้กับช่องของเราเสมอมานะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ มาดูพลังงานของชาวธาตุดินค่ะ ในช่วงนี้นะ เป็นยังไงนะคะสำหรับพลังงานของคุณ ไพ่ห้าเหรียญนะคะ King of Cups อ่า พลังงานที่เอ่อนกมองว่า มีคนอยากที่จะมามอบความรักให้กับคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีปัญหากันไป คนที่มีประเด็นกันไปก็ได้นะ คือเหมือนอยากจะตามง้อ แล้วก็ทำเป็นว่าสนใจคุณนะคะ แคร์คุณมากในช่วงนี้ เพราะว่าชาวธาตุดินเองก็ไปโฟกัสในเรื่องของการงาน หน้าที่การงาน การพัฒนาตัวเองนะคะ ความมั่นคงในชีวิตนะคะ ไปสนใจในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องงานเนาะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งนกมองว่าในช่วงนี้ชาวธาตุดินเองอะเหมือนกับมีการปล่อยวางมากขึ้นนะคะ ปล่อยวางในที่นี้ก็คือ คุณอาจจะไม่อยากที่จะสนใจในเรื่องของความรักแล้วนะคะ มันจะดีก็ดีไม่ดีก็ปล่อยมันพังอะไรอย่างเงี้ย คือคุณเหนื่อยมากแล้วนะคะ ชาวธาตุดิน คุณไม่อยากที่จะทำอะไรอีกแล้วนะคะ ด้วยพลังงานไพ่ห้าเหรียญเหมือนกับว่าไปสนใจอย่างอื่นดีกว่า เราทำมามากแล้ว เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยนะคะ ทีนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าจะมีคนมาตามคุณมาง้อคุณนะคะ อยากที่จะมามอบความรักให้กับคุณนะ บางคนเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานที่คุณไม่อยากที่จะสนใจในเรื่องของความรักแล้วก็ได้นะคะ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง ประมาณนั้นเนาะ มาดูซิเป็นพลังงานแบบไหนอีกนะคะ ชาวธาตุดิน คุณเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟได้นะ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ หรือว่าชาวธาตุดินด้วยกันก็ได้นกมองว่าตัวคุณเองเนี่ย นิ่งมากขึ้น นิ่งมากขึ้นนะคะ คุณอย่างที่บอกว่าคุณมีการปล่อยวางทางความรู้สึกมากขึ้น คุณไปโฟกัสเรื่องการงานความมั่นคงการเงินในชีวิตของคุณนะคะ ถามว่ายังคิดเยอะอยู่ไหม คิด คิดนะคะ เพียงแต่ว่า เหมือนกับที่ผ่านมาเราทำดีที่สุดแล้วอะก็ก็สุดแล้วนะคะไม่มีอะไรที่จะ ทำมากกว่านี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณ คุณจะเดินหน้าต่อกับชีวิตของตัวเองแล้วถึงเวลาที่ตัวคุณเองจะกลับมาดูแลหัวใจตัวเองนะคะชาว ธาตุดิน ถ้าคุณเป็นพลังงานคนโสดนกรู้สึกว่า คุณอาจจะเคยเจอเรื่องราวนะคะความรักที่ เจ็บปวดนะคะผิดหวังหรือว่าบางคนเนี่ยเพิ่งจบความสัมพันธ์มาเลยอะแบบหมาดๆนะคะ คุณ คุณวางใจ ในเรื่องของความรักมากขึ้น คุณให้อภัยคนเก่าๆแล้วคุณก็เดินหน้าต่อกับชีวิตของตัวเอง คุณกลับมารักแล้วก็ปกป้องหัวใจตัวเองนะคะคนโสดในช่วงนี้นะ แล้วดูเหมือนว่า คุณมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้และการงานของคุณกำลัง พุ่งทะยานนะคะไพ่แปดไม้ก็คือ คุณกำลังจะ มีการงานที่ พัฒนาแบบก้าวกระโดดอะค่ะในช่วงนี้นะ ขอดูนะคะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของชาวธาตุดินนะคะในช่วงนี้ High Priestess นะคะ พลังงานชาววันจันทร์ สิบถ้วยหนึ่งถ้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนโสดระวังนะคะที่จะมีคนที่มีครอบครัวแล้วมาชอบคุณ มาหลงไหลคุณจะดึงคุณเข้าไปอยู่ใน ความสัมพันธ์ที่ เป็นคนในความลับได้นะคะอันนี้ต้องระวังนะแต่ถ้าเกิดเขาโสดเนี่ยนกมองว่าเขาค่อนข้างที่จะ หลงคุณมากๆนะคะแล้วก็อยากที่จะชนะใจคุณอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะเนาะคนคนนี้เข้ามาก็ จริงใจอ่ะคุณไพ่หนึ่งถ้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนกมองว่าถ้าเกิด เขาโสดเนี่ยมีโอกาสได้พัฒนานะคะสำหรับคนคนนี้ถ้าเกิดคุณ ถูกใจเขานะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้หรือว่าเป็นพลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ นกมองว่าถ้าเกิดเขามี มีเอ่อ มีครอบครัวแล้วอ่ะไพ่สิบถ้วยแล้วก็ High Priestess เนี่ย คุณก็มีเอ่อลางสังหรณ์ที่ดีคุณมีเซนส์ของคุณคุณจะรับรู้ได้นะคะว่าคนคนนี้ อาจจะไม่ได้น่าไว้ใจหรือไม่ได้ปลอดภัยที่คุณจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาอะนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของชาวธาตุดินนะคะ เป็นพลังงานของ คนที่กลับมา เนาะคนเก่าๆเนี่ยกลับมานะคะ กลับมาทำให้คุณต้องชั่งใจอีกครั้งหนึ่งนะชั่งใจลังเลใจ เอ๊ะ จะเอายังไงต่อ จะให้โอกาสเขาดีไหมนะคะ ไพ่บอกว่าให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองได้เลยนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะ ในช่วงนี้ เซนส์ของคุณแม่นยำมากๆ บางคนอาจจะกลัวนะคะ กับการที่ คนเก่ากลับมาด้วยนะคะ บางคนเคยเป็นครอบครัวเดียวกันมาก่อนนะ ขึ้นไพ่สิบเหรียญ นะ อืม เป็นพลังงานของคนเก่าๆ ชาวต่างชาติ คนในเครื่องแบบ ทหารราชการตำรวจนะคะ หรือเป็น เอ่อ หมอเป็นแพทย์ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้นะ Queen of Cups หรือบางคนนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณอาจจะลังเลใจเหมือนกันนะว่า จะให้โอกาสคนที่เข้ามาดีไหมนะคะ ซึ่งนกมองว่า อาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะ เขาเป็น โชคชะตาเป็นพรหมลิขิตของคุณนะคะ มีหนึ่งในนั้นที่เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ สามารถที่จะพัฒนาได้ในอนาคต ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะ ได้เจอคนที่ใช่นะคะ คนที่เป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งคนรัก เขาจะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนที่ เอ่อ ไม่เอาคนเก่าแล้วนะคะ คนที่โสด ก็ตามนะ จะมีคนเข้ามาจริงจัง อยากที่จะดูแลคุณพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อยากเป็นครอบครัวนะคะ ไพ่สิบเหรียญขึ้นมาขนาดนี้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ ฐานะดีนะคะ หรือว่าคุณอยู่ด้วยกันแล้ว น่าจะส่งเสริมกันนะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีก็ได้นะคะ ทำให้ชีวิตมีความมั่งคั่งนะคะ มีชาววันพฤหัสขึ้นมาด้วยเนาะ ขอดูความรู้สึกของใครคนนั้นนะคะ พลังงานคนที่เกี่ยวข้องกับ ชาวธาตุดินค่ะ เป็น คนที่เจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้นะคะ ชาวธนูเนาะขึ้นมา หรือเป็นคนทางไกลก็ได้ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ นกรู้ นกรู้สึกว่าเขาอะ อุ๊ย ชอบมากเลย เขารู้สึก อยากที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้มากเลย เขาชอบคุณมาก คุณถูกใจเขามากนะคะ เขาก็เป็นคนที่ ไม่ได้จะชอบใครง่ายๆนะ หมายถึงว่าเขามีคนเข้าหาเยอะ แต่เขาไม่ได้ถูกใจใครง่ายๆนะคะ คนคนนี้ เออ นกรู้สึกว่า เขามีคุณแล้วเขาพุ่งเป้ามาที่คุณเลยอะนะ คนคนนี้จะไม่ช้านะคะ ในการที่จะ เข้าหาคุณหรือว่าเดินทางมาหาคุณ ถ้าเกิดคุณอยู่ห่างไกลกันเนี่ย เขาก็จะแบบ มาเจอคุณไม่นานนะคะ คือกับอาจจะไม่เกิน สี่สัปดาห์ สี่เดือนอย่างเงี้ย ต้องมีการเดินทางมาเจอกันแล้วนะคะ แล้ว เขาพร้อมที่จะปรับตัว เปลี่ยนแปลงนะคะ คือเปลี่ยนแปลงในที่นี้ปรับตัวในที่นี้คือให้ให้คุณกับเขาอะ เอ่อ ไปต่อกันง่ายขึ้นนะคะ หรือนะคะ เป็นการยกย้ายงานที่อยู่อาศัยก็ได้มาอยู่ใกล้กันมากขึ้นนะคะ มาอยู่กับคุณเขาพร้อมอะ เขาพร้อมที่จะยกย้ายที่อยู่อาศัยมาอยู่กับคุณนะคะ อืม ถ้าดูจากหน้าไพ่ก็ มีสีผิวที่แตกต่างกันได้นะ คุณกับเขาอะ อืม นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเขาพร้อมที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลยอะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณก็คือ คุณคือเป้าหมายของเขา เขาอยากดูแลคุณค่ะ เขาอยากเป็นความโชคดี เป็นของขวัญในชีวิตของคุณ เขาอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ สำหรับคนคนนี้ ถ้าเป็นคนเก่าก็คงอยากมาง้อนะ อยากมาง้อนะคะ เนี่ยบางคนมีทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามาในเวลาเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นชาวธาตุดินก็ อย่างที่บอกเลยว่า คุณเป็นคนเลือกแล้วก็ตัดสินใจนะ คุณเลือกได้เลย คุณรู้สึกกับใครมากที่สุดนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ พลังงานคนคนนี้นะคะ เขารักคุณเนาะ เขาพร้อมที่จะหยุดอยู่ที่คุณนะคะ คนคนนี้นะ อาจจะพูดได้หลายๆภาษาเลย เป็นคนเก่ง มีความสามารถรอบด้านนะคะ เขาจะทำทุกอย่างอะเพื่อที่จะได้ เป็นคนรักของคุณ เพื่อที่จะได้เป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าก็คืออยากกลับมาทำดีกับคุณ ดูแลคุณ เทคแคร์คุณ เขามีความพยายามสูงมากๆนะคะ ซึ่งถ้าเป็นคนเก่านกมองว่ามีโอกาสที่เขาจะ ทำสำเร็จนะ ถ้าเขายังมาทันนะ คนเก่าเนี่ย ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ เขาอยากเปิดใจคุณค่ะ แม้ว่าคุณจะ มีกำแพงนะคะ หรือเปิดใจยากอย่างไรก็ตามนะคะ คนคนนี้จะสามารถที่จะ เขาจะพยายามที่จะเปิดใจคุณให้ได้อะนะ อยากได้รับโอกาสจากคุณค่ะ เขารักคุณค่ะ คนคนนี้ เขาอยากครอบครองคุณ อยากจะเป็นเจ้าของหัวใจคุณนะคะ มาดูแนวโน้ม action ของเขานะคะ คนคนนี้ action ของเขาก็คือ เขาอยากพัฒนาอยู่แล้วแหละนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ไพ่หนึ่งเหรียญ เจ็ดดาบคืออะไรคะ คือยิ่งคุณ ยิ่งคุณแบบ ปกป้องตัวเองหรือคุณรู้สึกไม่ไว้วางใจหรือไม่มั่นใจในความสัมพันธ์เนี้ยเขายิ่ง action ให้คุณเห็นนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าไว้ใจได้หรือเปล่าคนคนนี้นะคะ อาจจะด้วยบุคลิกของเขาที่ มีบุคลิกที่ดีหน้าตาดีนะคะ ฐานะดีก็ได้นะคะ โปรไฟล์ดีอะไรเงี้ย คุณก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะจริงจังกับเราไหม หรือว่ามีอายุที่แตกต่างกัน มีระยะทางที่ห่างไกลกันนะคะ คุณอาจจะไม่ได้ มั่นใจอะ แต่เขาอะจะพิสูจน์ตัวเอง จะทำให้คุณเห็นนะคะ ว่าคุณเป็นคนสำคัญ คุณคู่ควรกับความรักดีๆ เขาก็อยากจะมอบความรักดีๆให้กับคุณเหมือนกันนะคะ คุณจะรู้สึกว่า ทำไมเรา มีค่าขนาดนี้ ทำไมเขาทำให้กับเราขนาดนี้นะคะ คุณจะรู้สึกแบบนั้นเลยนะคะ ขอดูไพ่สรุปนะคะ คนโสดจะมีคนเข้ามาพิชิตใจคุณนะในช่วงนี้ถ้าคุณแบบ เปิดใจนะคะ ไพ่สรุปนะคะ จะได้เจอเนื้อคู่นะคะ ความสัมพันธ์ที่เข้ามามีโอกาสได้คบหากันแบบจริงจังนะ สามารถพัฒนาต่อได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ นกว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ พยายามจนคุณรู้สึกอยากที่จะเปิดใจ อยากที่จะรักเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรในเรื่องของความรักแล้ว แต่คนคนนี้นะคะ เขา เขาเข้ามาทำให้คุณกล้าที่จะรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาเป็นคน ทางไกลชาวต่างชาติได้นะคะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ นักเดินทาง คนที่ทำงานเกี่ยวกับ ด้านภาษาก็ได้นะ จะเนี่ยคือยังไงก็จะมีคนเข้ามาจริงจังชัดเจนกับคุณอะไพ่ Justice ขึ้นมานะคะ เป็นราชการก็ได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารบัญชีนะคะ หรือเอ่อรักษาความยุติธรรมก็ได้นะคะ ไพ่สิบไม้อะ คือจะมีคนเข้ามาทุ่มเทความรักให้กับคุณแน่นอนนะคะ ที่โดดเด่นเลยก็ อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ ที่นกเห็นนะ เนี่ยหนึ่งไม้เนาะ ก็เป็นโอกาสใหม่ๆนะคะ ที่ที่เข้ามาในช่วงนี้ และถ้าถามว่าเป็นคนเก่าได้ไหม ก็ได้ด้วยอย่างที่นกบอกบางคนน่ะ มีทั้งคนใหม่คนเก่าเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ชาว ธาตุดินตัดสินใจให้ดีนะคะ ว่าเออ คุณยังมีความรู้สึกกับเขาอยู่ไหมนะคะ ไม่ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ ที่จะตัดสินใจว่าคุณจะเลือกคนใหม่คนเก่านะคะ ขึ้นอยู่กับคุณนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของ ชาวธาตุดินในช่วงปักนี้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีค่ะ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ใครสนใจปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ เป็นพลังงานของคุณเอง คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถาม แล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ สวัสดีค่ะ